ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสอง นายรณรงค์แก้วเพชรทนายความพร้อมนายสุริยาศรีโค้งนางเอี่ยมสิริสุข บิดาและมารดาของเด็กชายกฤษดาวัย สิบสี่ ปีพากันนำเอกสารหลักฐานเข้าร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ช่วยเร่งคลี่คลายคดีขอให้มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนโอนคดีให้กองบังคับการปราบปรามรับผิดชอบในคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้เป็นบุตรชาย ซึ่งถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ริมถนนร้อยเอ็ดอาจสามารถ ตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อมกราคมปี สองห้าหกหนึ่ง เนื่องจากเชื่อว่าน่าจะถูกฆาตกรรมและไม่ใช่อุบัติเหตุตามที่พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนคดีก่อนหน้านี้นายสุริยากล่าวหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดลักษณะเหมือนมีการอำพรางห่อศพลูกใส่รถมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงกลางและก็นำไปทิ้งห่างจากจุดที่เชื่อว่าถูกทำร้ายเสียชีวิตประมาณหนึ่งกิโลเมตรอีกทั้งมีประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นเพื่อนกับลูกชายให้การยืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องฆาตกรรมแต่ผู้ให้การหมายถึงว่าเพื่อนของลูกชาย ผู้ให้การกับตำรวจลิ้นไก่สั้นพูดไม่ค่อยชัด ทำให้พนักงานสอบสวนระบุเป็นพยานไม่น่าเชื่อถือเลยอีกทั้งบริเวณท้ายทอยและบริเวณท้องมีบาดแผลร่องรอยการทำร้ายและจุดที่รถล้มร่องรอยต่างๆไม่สอดคล้องกับการเกิดอุบัติเหตุทั่วไปประกอบกับไม่มีการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ต้นแม้จะมีการไปเก็บภายหลังแต่หลักฐานก็เลือนลางไปหมดแล้ว นายสุริยะกล่าวว่าก่อนหน้านี้ตำรวจกองปราบปรามลงพื้นที่ตรวจสอบ หลังครอบครัวเข้าร้องทุกข์และให้ช่วยทำคดีแต่ก็ยังไม่สามารถสรุปหาสาเหตุได้โดยให้เหตุผลเพียงว่าหลักฐานไม่ได้เก็บไว้ส่วนผู้ต้องสงสัยอย่างน้อยสี่คนเชื่อว่าไม่อยู่ในพื้นที่แล้ว สำหรับสาเหตุเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ไม่ขอพูดในรายละเอียด
ศพก็หันหัวกลับไปทางอาสามารถ
มีร่องรอยแบบรถล้มหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่มีร่องรอยของรถล้มไม่มีการลื่นไถลไม่มีร่องรอยลื่นไถลไม่มีร่องรอยของรถที่กระแทกสู่พื้นดินไม่มีแต่รถพังเสียหาย ครับ
แล้วแล้วตัวลูกอะคะมีร่องรอยถูกทำร้ายหรืออะไรไหมคะ
ตัวลูกมีร่องรอยถูกทำลายครับที่ท้ายทอยด้านหลังและก็ตามท้องครับ